ที่นี่ อยู่ในเขตของประเทศไทย ชัดเจน ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น เป็นสถานที่ที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้ พวกเราซึ่ง เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นนักรบที่ต้องดูแลความมั่นคงของประเทศชาติ รักษาอธิปไตย ในบริเวณแห่งนี้ เป็นความรับผิดชอบ โดยแท้จริงและก็ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้พวกเราทุกนายได้ตระหนัก ถึงความรับผิดชอบนี้ นะด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเรา นะปราสาทตาเมืองทมนี้อยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทย มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทย เพราะฉะนั้นที่นี่ เป็นที่มั่นของพวกเรา ถอยไม่ได้ แม่ทัพเชื่อมั่นในตัวพวกเราทุกคน ว่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดียิ่ง ต้องขอบใจ ผู้บังคับหน่วย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน น้องๆไปจนถึงน้องๆพลทหารทุกนาย ที่ได้ทำหน้าที่ได้อย่างดี ในช่วงที่ผ่านมา พี่น้องคนไทยทุกคนได้ฝากความขอบคุณ ในการทำหน้าที่ ให้เกิดความเรียบร้อย บนปราสาทตาเมืองทมแห่งนี้ หลายเหตุการณ์ ที่แม่ทัพได้ ติดตาม การแก้ปัญหา ของพวกเรา ในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดความไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับหมู่ผู้บังคับหมวด และน้องๆอาสาสมัครทหารพรานก็ตามทำได้ดี นะ แม่ทัพยืนยันว่า พวกเราทำถูกต้องแล้ว นะได้ชี้แจงทุกระดับไม่ว่าจะเป็นการไม่ให้การแสดงออก ที่มันไม่ถูกต้อง ทั้งหมดทั้งมวล การเคลื่อนที่ ของกลุ่มผู้เห็นต่างการแสดงพลังต่างๆก็ทำไม่ได้ในพื้นที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นพื้นที่ความมั่นคง ขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับได้ยึดถือปฏิบัติ โดยเคร่งครัด ไม่สามารถที่จะอนุโลมได้นะ ไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้ที่ทำมาถูกต้องแล้ว ต้องขอบใจผู้บังคับหมู่ผู้บังคับหมวด รุ่นพี่ทุกนายที่ดูแลน้องๆไปจนถึง น้องๆทหารและอาสาสมัครทหารพราน ขอให้พวกเราได้ตระหนักเสมอว่า ผู้บังคับบัญชา แม่ทัพผบพล ผู้การทหารบกผู้บัญชาการสูงสุดของพวกเรา ผู้บังคับการกรม อยู่กับพวกเราตลอด นะ เฝ้าติดตามให้กำลังใจพวกเราเสมอ ฉะนั้นเราอยู่ที่นี่อย่าได้ประมาท พรจะเกิดอะไรได้ทั้งนั้นในทุกเวลา ขอให้พวกเราได้ติดตามสถานการณ์ มีแผนเผชิญเหตุ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืน ดูแลสุขภาพตนเองให้ดี ไม่กลัว
ครับ
พร้อม
ครับผม
<laughs> เราเตรียมพร้อมนี้ถึงกี่โมง อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำความสะอาดยุทโธปกรณ์ให้ดีนะ
ครับรับทราบครับ
เออถึงเวลาแล้วก็มันจะได้ ไม่ติดขัด อ่ะแต่มาก
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะ นอนไหนเนี่ย
นอนอยู่นี่ครับ
เออ ไม่ประมาทให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่นะ ดูแลสุขภาพ เป็นไข้เป็นหนาวไหมเนี่ย
สบายดีครับ
สบายดี
ครับ
อ่าผัดการพักผ่อนแล้วก็ มีอะไรปรึกษาหารือกันแล้วก็ ปัญหาข้อข้องคุยกัน ไม่กลัว
ครับ
พร้อม
ครับผม
<laughs> อ่ะแม่ทัพอยู่ที่นี่แหละไม่ได้ไปไหนนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ทำหน้าที่ตัวเองให้ดี
ครับรับทราบครับ
เราเตรียมพร้อมนี้ถึงกี่โมง อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว